สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ เอฟ ซี นำมาขายให้ป้านาถนะคะ อันนี้เขานำมาที่บ้านนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แกะกล่อง ไม่ได้ส่งมาเป็นกล่องนะคะ เอฟ ซี นำเหรียญมาส่งให้ที่บ้าน อันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท ครุฑ ตรง เป็นเหรียญยูค่ะ เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ห้าบาทครุฑตรง เขามีมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นะคะ อันนี้ครุฑเขาสวยๆ เขาเลือกเก็บไว้นะคะ มีขาแว่นหมดเลย ครุฑหนึ่งบาท เนี่ยค่ะ เขาใส่ตลับไว้นะคะ ส่วนมากของเขามีขาแว่น จะจางมั่งอะไรมั่ง แต่ก็ส่วนมากเลยมี ชัดบ้างจางบ้าง ปกติป้านาจะรับซื้อเหรียญครุฑเหรียญละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ แต่ท่านนี้นะคะนำเหรียญมานะคะ เขาขอเพิ่มค่ะ เพราะว่าเหรียญของเขานะคะ ใส่ตลับมาด้วย แล้วก็ค่อนข้างสวย เขาคัด คัดเหรียญเก็บค่ะ ไม่บิ่นนะคะ ไม่บิ่น ไม่บิ่นและมีขาแว่นทั้งหมดเลยนะคะ มีแบบไม่ได้ชัดผ่านใช้นะคะ ผ่านใช้แต่มีขาแว่น ไม่ถึงกับชัดมากนะคะ จางๆ แต่ก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ เขาเลือกเนี่ยค่ะ ดำเขาไม่ได้ล้างนะคะ เห็นไหมคะ มีคราบมีดำแต่มีขาแว่นนะคะ เออป้านาลืมดูให้ดูข้างหลังค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าครุฑก็จะมีสึกบ้างนะคะ แต่ก็ยังคมยังคมอยู่ค่ะ ยังคงคงความคมชัดอยู่นะคะ อันนี้หน้าเห็นยังหน้ายังชัดอยู่เลยนะคะ ด้านด้านครุฑ ด้านครุฑนะคะ นี่ใช้ได้ หน้า มีขาแว่นนะคะ หน้าครุฑยังเห็นใช่ไหมตะงอยปากยังเห็นยังมีอยู่อะค่ะนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ สวยแหละ นะคะ โอเค ให้ชมครุฑแล้วก็ชมเหรียญอื่นๆต่อไป เนี่ยค่ะ เขาเขาบอกว่าเขาส่วนมากเขาจะเก็บเฉพาะเหรียญที่นิยมแล้วก็เหรียญตัวติดนะคะ เขา เขาเอานำมาแบ่งปันให้ป้านาถอย่าง ยี่สิบบาทเขาจะเก็บอ่า ที่ผลิตน้อย เขาบอกมีกล้วยไม้ มี มอเกษตรมอ เชียงใหม่ อันนี้มอเชียงใหม่ หอสมุดอะไรประมาณนี้ แต่เขานำมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะนำมาให้อีก เนี่ยค่ะ สิบบาท สิบบาทสองสีเขาก็จะจะเก็บเฉพาะตัวที่เหรียญที่ นี่อย่างเงี้ยค่ะ เหรียญตัวติดผลิตน้อยที่ได้รับความนิยมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี ครุฑเนี่ยค่ะ ครุฑเอเปกอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเก็บ ค่ะ เขาเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เก็บแบบ เยอะแยะนะคะ เขาเลือกเก็บค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คน แบบนี้นะคะ เขาเก็บไว้นะคะ มีอนาคตแน่นอนค่ะ เพราะเขาเลือกเลือกเก็บเฉพาะเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อย เหรียญหายากค่ะ เหรียญที่หลายหลายท่านต้องการน่ะนะคะ เขาก็จะเลือกเก็บเฉพาะเหรียญที่ ที่มีอนาคตเนี่ยค่ะ สิบบาทเขาจะมีครูดเอเปกซึ่งจำนวนผลิตน้อย อย่างเอเปกแหละผลิตล้านเหรียญจริง นะคะ แต่ยอดที่อยู่ มือนักสะสมก็เหลือไม่ครบ เพราะว่าเขานำไปเป็นของชำร่วยของฝากของที่ระลึกนะคะ ส่วนครุฑเนี่ยเป็นครุฑที่เหรียญยอดนิยม เชื่อว่าทุกท่านมี เพราะว่าจำนวนผลิตเขาเยอะมากนะคะ ถึงห้าล้านเหรียญค่ะ เชื่อว่าทุกคนทุกคนมีแน่นอน คิดว่างั้นนะคะ นักสะสมค่ะ ส่วนเอเปกเนี่ยอาจจะคนที่เขาจัดชุดให้ครบ ครบชุด มีแต่ถ้าเป็นปกติอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้เอาไปเข้าชุดอาจจะไม่อาจจะไม่สนใจค่ะเอเปกนะคะ แต่แต่สำหรับครุฑน่ะป้านาเชื่อว่า ทุกคนมีแน่นอนค่ะ แล้วเหรียญหนึ่งบาทเขาก็จะเก็บเนี่ยค่ะ ครุฑ หนึ่งบาทครุฑ อันเนี้ยเขาโค้ดเขาบอกอยู่แต่ป้านาลืม เพราะว่าป้านา รวมหมดไม่ได้แยก ป้านาบอก โค้ดโค้ดส่วนมากป้านาไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เช็ค ไม่ค่อยได้แยกอันนี้เป็นเหรียญยูไม่ผ่านการใช้งาน และเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาทเสด็จนิวัต ปิดปิดแฟลชเรือแฟลชเขาเหลือง ค่ะ หนึ่งบาทที่เขาเก็บนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งบาทเสด็จนิวัต อย่างเสด็จนิวัตนี่ก็ไม่ใช่เอ่อเปรียบเทียบนะคะเปรียบเปรียบกันได้เลยสองสองเหรียญเนี่ยค่ะเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะคือเป็นเหรียญที่ ไม่ได้ผลิตน้อยนะคะผลิตเยอะนะคะแต่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างอย่างเอ่อเสด็จนิวัตเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึก จำนวนผลิตในสี่ล้านกว่าแต่ ได้รับความนิยมมากกว่าจำนวนผลิตหนึ่งล้านเช่นเดียวกับครุฑ ครุฑนี่ก็จำนวนผลิตห้าล้านแต่ได้รับความนิยมมากกว่าเหรียญที่ผลิตจำนวนหนึ่งล้านเหรียญเช่นเอเปกนะคะอันนี้ก็จำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญเช่น เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะอนามัยโลกอะนะคะ จำนวนผลิตขึ้นหนึ่งล้านแต่ความนิยมสู้นี้ไม่ได้เสด็จนิวัตนะคะราคาเสด็จนิวัตไปไกลกว่า ครุฑกับเอเปกเช่นกันค่ะ ครุฑกับเอเปกนี่ก็ราคาครุฑมันก็ว่าน่าจะไปไกลกว่า อันนี้ก็เหรียญสามรอบ เห็นไหมคะ เหรียญที่เขาเก็บ ค่ะ เขาจะเก็บเหรียญที่ ที่ดูแล้วมีอนาคตอะค่ะ คือป้านาป้านาบอกเขาเลยว่าเหรียญที่เขาเก็บอะป้านาเดาได้เลยว่าจะต้องเป็นเหรียญที่ตัวติดหายากทั้งหมดป้านาบอกว่าเอามาให้หมดเลย เอามาได้หมดเลยของเขาอะนะคะ ที่เขาเก็บไว้ สี่หนึ่งเขาเอามาให้ป้านาถแล้วนะคะ เที่ยวนี้เขาเอาสามสี่มามีไม่กี่เหรียญแล้วค่ะ เขาจะเขาเลือกเก็บ ดีค่ะ แบบนี้ป้านาชอบนะคะ เอามาได้เลยราคาก็จะสูงกว่าปกติหน่อยนึง จากครุฑนะก็ปกติเอ่อป้านารับซื้อเหรียญอยู่ที่สามสิบเอ่อยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะปกติปกติป้านาจะรับซื้อเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดในราคาเหรียญละ ยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าเจอที่เอ่อเก็บแบบนี้เลือกแบบนี้นะคะ ราคาป้านาให้เกินแน่นอนค่ะ อ่ะเดี๋ยวป้านาให้ดูห้าสิบสตางค์สามศูนย์ เนี่ยค่ะ ใครจะเถียงป้านาถว่าไม่ใช่ห้าสิบสตางค์สองสามศูนย์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมสองเหรียญห้าสิบสตางค์ พอละแค่นี้อาย <laughs> เล่นไปได้ป้านาถเล่นไปได้ อาย <laughs> พอ พอละ ห้าสิบสตางค์สามศูนย์ ห้าบาทปีสี่หก เล่นเองอายเอง ค่ะ ห้า ห้าสิบสตางค์ปีสี่หก ค่ะขอไป เขินค่ะ เขินค่ะ พูดผิด ขออภัยนะคะ ห้าบาทค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะคะ มีมาสองเหรียญ เหรียญนี้น่าจะล้าง นะคะ ดูขอบแล้วน่าจะล้าง เหรียญนี้เดิมๆ มีคราบดำ แต่ดูสภาพ ใกล้เคียงกันนะคะ สองเหรียญนี้สภาพใกล้เคียงกัน บางท่านอาจจะคิดว่าเหรียญนี้สวยกว่าใช่ไหมคะ เหรียญที่เหรียญขาว เหรียญขาวสวยกว่า ใหม่กว่าใช่ไหมคะ แต่จริงๆดูสภาพแล้วเป็นว่าใกล้เคียงกัน เหรียญนี้เขาล้างทำความสะอาดมาเหรียญนี้เดิมๆ แต่ดูค่ะ ดูแล้วน่าจะใกล้เคียง เนี่ยค่ะ หลายคนที่บอกว่า เอ่อ ไม่อย่าล้างนะคะ ไม่ชอบไม่ให้ล้างนะคะ ล้างแล้วราคาตกอะไรเงี้ยนะคะ อย่างสมมุติถ้าว่าเจอวางสองเหรียญนี้คู่กันนะคะ ท่านจะหยิบเหรียญไหนใช่ไหมคะ ท่านต้องหยิบเหรียญสะอาดถูกไหมคะ เหรียญดำสกปรกก็หลายคนก็คงจะนึกว่า เอ้ย ผ่านมือผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะ จะดูดูแล้วไปจับแล้วมันจะไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราล้างให้สะอาดค่ะ เราไม่ได้เราไม่ได้ขัดให้ให้เหรียญเสียนะคะ ไม่ได้เสียเนื้อเหรียญ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ของเข้าใหม่ในร้านนะคะป้านาถมารีวิวให้รับชมค่ะ ท่านจะได้รู้ว่าร้านป้านาถมีอะไรใหม่บ้างสำหรับท่านที่จะสั่งของนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ